แฟนคลับ เอฟ ซี ถึงกับเดือด พฤติกรรมแบบนี้อย่าหาทำ ครับสวัสดีนะครับผมพบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เราก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเฮา น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอามาเว้าสู่พี่ เอามาเว้าสู่น้อง เอามาเว้าสู่ เอฟ ซี อีหล่าน้อยกันได้ฟังอีกแล้วเนาะครับผมเนาะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับผมเนาะที่ตอนนี้แฟนคลับ เอฟ ซี ของอีหล่าน้อยเฮาพูดถึงกันเป็นจำนวนมากว่าเหมาะสมหรือไม่ในการทำแบบนี้ ควรให้เกียรติน้องมากกว่านี้หรือเปล่า ซึ่งคลิปนี้นะครับผมเนาะบ่าวอีสานบ่ได้มีจุดประสงค์เอามาประจานเนาะครับผมเนาะเพียงแต่ต้องการเอามาเตือนพี่น้องถึงความเหมาะสมถึงการให้เกียรติโตอีหล่าน้อยเฮาพฤติกรรมใดดูแล้วบ่เหมาะสมเฮาก็ต้องออกมาเตือนซึ่งกันและกันล่ะพี่น้องในฐานะ เอฟ ซี คนหนึ่งเหมือนกัน ซึ่งด้วยภาพเหตุการณ์นั้นด้วยความเจตนาหรือไม่เจตนาแต่เมื่อมีภาพออกมาแบบนั้นพี่น้องเฮาก็ต้องเตือนซึ่งกันและกัน เพื่อให้บุคคลในภาพหรือบุคคลที่ได้เบิ่งคลิปนี้ล่ะพี่น้องเวลาไปจับมืออีหล่าน้อยเฮาเวลาอยู่ใกล้อีหล่าน้อยเฮาพฤติกรรมแบบไหนเหมาะสมพฤติกรรมแบบใดบ่เหมาะสม อันนี้ก็ลองพิจารณากันเบิ่งหลายคนอาจจะคิดว่าตัวเองสนิทแล้วตัวเองได้ใกล้ชิดแล้วการแสดงออกพฤติกรรมแบบนี้คงไม่เป็นอะไร คุณอย่าลืมนะครับผมว่ากล้องมันเยอะคนถ่ายคลิปหลายเมื่อภาพออกมาแบบนี้แล้ว คนหมู่มากนะครับผมเนาะที่เขาบ่ได้อยู่ในเหตุการณ์หรือแม้กระทั่งคนอยู่ในเหตุการณ์เขาบ่ฮู้ดอกว่าเจตนาคุณคืออะไร และภาพที่ออกมามันส่อเจตนาเฮ็ดให้คนอื่นคิดได้เนาะครับผมเนาะว่าคุณอาจมีเจตนาไม่ดีกับน้องหรือเปล่า อันนี้ก็จั่งได้ออกมาเตือนกันเนาะครับผมเนาะด้วยความรักความหวังดีก็แล้วกันจากทางช่องบ่าวอีสาน ซึ่งบ่าวอีสานก็เป็น เอฟ ซี ของน้องผู้หนึ่งคือกันได้ไปคลุกคลีกับน้องคือกันเนาะครับ ซึ่งตัวบ่าวอีสานเองก็บ่ได้บอกว่าเจ้าของดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะครับผมเนาะแต่บ่าวอีสานว่าบ่าวอีสานให้เกียรติน้องเสมอให้เกียรติลูกสาวเสมอบ่าวอีสานจะพยายามบ่เข้าใกล้เนาะครับผมเนาะลูกสาว เวลาไปหน้างาน เวลาอยู่บ้านเนาะครับผมเนาะบ่าวอีสานจะมีระยะห่างพี่น้องของบ่าวอีสานกับน้องอยู่ ซึ่งตรงนี้เราเข้าใจเนาะครับผมเนาะเราเป็นผู้ชายถึงแม้เราจะรักลูกสาวแบบลูกสาวพี่น้อง แต่คนอื่นมองเข้ามาเนาะครับผมเนาะเมื่อภาพนั้นมันออกไป เขาอาจจะมองไม่ดีก็ได้บ่าวอีสานเข้าใจถึงจุดนี้เนาะครับผม แม้แต่ขอจับมือขอถ่ายรูปลูกสาวเนาะครับผมเนาะก็แตะมือเบาๆพี่น้องบ่าวอีสานเฮ็ดส่ำนั้นอีหลี คลิปนี้ก็ถือว่าออกมาเตือนซึ่งกันและกันเนาะครับผมเนาะด้วยความหวังดีจากทางช่องบ่าวอีสาน เราเข้าใจเนาะครับผมเนาะคุณอาจจะรักน้อง หรือคุณอาจจะหวังดีกับน้อง คุณอาจจะไม่มีเจตนาแบบนั้น แต่เมื่อมันมีภาพออกมาแบบนั้นพี่น้อง มันเฮ็ดให้หลายๆคนคิดถึงเจตนาที่คุณแสดงออกมาได้นะครับผมเนาะ อันนี้คุณต้องยอมรับตรงนี้ด้วย และก็ฝากพ่อๆแม่ เอฟ ซี นะครับผมเนาะที่ไปร่วมงานไปหน้างานไปพบพ้ออีหล่าก็เป็นหูเป็นตาซอยกันนะครับผมเนาะ อันนี้เราจะย้ำอยู่เสมอบ่ว่าจะเป็นงานคอนเสิร์ตของอีหล่าน้อยเฮาบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงหน้าเวทีเนาะครับผมเนาะก็ซอยกันเป็นหูเป็นตา ซึ่งบ่าวอีสานเองก็ชื่นชมหลายๆคนเนาะครับผมเนาะที่ซอยกันเป็นหูเป็นตาอยู่หน้าเวทีอ่าซอยกันเบิ่งแยงอีหล่าน้อยเฮา ซึ่งหลายคนอาจจะสังเกตเวลาบ่าวอีสานไปหน้างานทำไมไม่ค่อยมีคลิปบ่าวอีสานตอนอีหล่าน้อยขึ้นโชว์ขึ้นทำการแสดง เพราะบ่าวอีสานบ่ได้จับโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายเนาะครับผมเนาะเราดูและก็ระแวดระวังซอยกันหน้าเวทีอันนี้คือจุดประสงค์ของบ่าวอีสานอีหลีพี่น้องที่เดินทางไปหน้างานหลายคนก็เลยอาจจะบ่ค่อยได้เห็นคลิปที่บ่าวอีสานถ่ายอยู่หน้าเวทีเนาะครับผมในกรณีที่บ่าวอีสานจะถ่ายหน้าเวทีเนาะครับผมเนาะเราก็เบิ่งพื้นที่ล่ะพี่น้องเบิ่งถึงความเหมาะสมล่ะว่าหน้าเวทีมีพ่อฮักแม่ฮักเยอะบ่เนาะครับผมเนาะที่เรารู้จักที่เพิ่นซอยกันเป็นหูเป็นตาอ่าหน้าเวทีเป็นประจำเนี่ยอ่าถ้ามีหลายเนาะครับผมเนาะเป็นสิบยี่สิบคนอันเนี้ยเราก็สามารถวางใจได้ในบางครั้งบ่าวอีสานจั่งหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปถ่ายรูปอีหล่าน้อยเราหน้าเวทีมาให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งกันแต่ว่าก็เป็นส่วนน้อยเนาะครับผมเนาะที่จะได้ถ่ายคลิปพี่น้องอันนี้พี่น้องสามารถย้อนเบิ่งได้เลยเนาะครับผมเนาะว่ามีถึงสิบคลิปบ่ที่บ่าวอีสานถ่ายอยู่หน้างานซึ่งบ่าวอีสานต้องว่าบ่าวอีสานไปหน้างานเป็นร้อยงานเด้อพี่น้องนี่ล่ะพี่น้องเหตุผลทำไมบ่ค่อยมีคลิปหน้าเวทีของบ่าวอีสานและก็ขอชื่นชมเนาะครับผมเนาะ เอฟ ซี หลายท่านล่ะพี่น้องที่เป็นหูเป็นตาซอยกันเบิ่งแยงหน้าเวทีเบิ่งแยงหน้างานเนาะครับผมเนาะคอยระแวดระวังให้อีหล่าน้อยเฮาซอยกันแต่ก็ต้องยอมรับพี่น้องมันมีข้อจำกัดของ เอฟ ซี เนาะครับผมเนาะเฮาก็เป็น เอฟ ซี คือกันเขาก็เป็น เอฟ ซี กันเขาก็อ้างว่าเขาเป็น เอฟ ซี กันบางเทื่อเฮาเข้าไปเตือนหรือเข้าไปพูดคุยเนาะครับผมเนาะมันอาจจะเกิดปัญหาได้เว้าง่ายๆว่าเราบ่ได้มีหน้าที่โดยตรงแหมพี่น้องในในหน้าที่นี้อ่าเราก็เลยต้องทำในขอบเขตของ เอฟ ซี ที่สามารถจะเฮ็ดได้สามารถจะทำได้สามารถจะดูแลณจุดๆนั้นได้เท่าขอบเขตของ เอฟ ซี คนหนึ่งที่จะเฮ็ดได้ตรงนี้เราก็ต้องอธิบายคือกันเนาะครับผมเนาะหลายคนเบิ่งคลิปแล้วอ่าสมมุติว่าอีหล่าน้อยเราโดนดึงหน้าเวทีอ่าทำไม เอฟ ซี หน้าเวทีพ่อฮักแม่ฮักหน้าเวทีบ่ห้ามอ่าบ่กันคนเมาบ่กันผู้นั้นผู้นี้เข้าไปหาน้องหรือแม้กระทั่งในเหตุการณ์นี้เนาะครับผมเนาะที่มีคลิปมีภาพออกมาทำไมคนที่ถ่ายคลิปหรือคนที่อยู่ในเหตุการณ์บ่กันผู้ชายคนนี้ออกคือจั่งบ่าวอีสานว่าล่ะพี่น้องขอบเขตของ เอฟ ซี ในการดูแลเนาะครับผมเนาะบางครั้งเขาอ้างตัวเป็น เอฟ ซี เฮาก็บ่สามารถที่จะพูดอะไรได้มาก เพราะเขาก็ว่าเขาเป็น FC คือกัน เราจะไปห้ามไปกัน FC คนนู้นคนนี้เข้าใกล้น้องบ่ได้เนาะครับผมเนาะ เพราะเราไม่ได้มีหน้าที่โดยตรงกับตรงนั้น และเราไม่ได้รู้ด้วยว่า FC คนนั้นจะทำอะไร เราบ่ได้รู้ก่อนล่วงหน้าแหมพี่น้อง เว้าง่ายง่ายเนาะครับผมเนาะ FC กับคำว่าการ์ดพี่น้องมันต่างกัน การ์ดเนี่ยคือเพิ่นได้รับมอบหมายหน้าที่ของเพิ่นในการดูแลศิลปินอยู่แล้ว เพิ่นสามารถใช้ดุลพินิจเนาะครับผมเนาะในการตัดสินใจว่าอ่าบุคคลคนนี้นะไม่ควรให้เขามาใกล้น้อง บุคคลคนนี้นะควรกันออกไป อันนี้เพิ่นมีหน้าที่โดยตรงเนาะครับผมเนาะ อันนี้เราก็ต้องเว้ากันตามตรงเนาะครับผมเนาะในฐานะ FC ผู้หนึ่งอ่าหลายคนไปโทษคนในเหตุการณ์ คนที่อยู่ในเหตุการณ์ทำไมไม่ห้ามทำไมไม่กันออก นี่ล่ะพี่น้องคือเหตุและผล ก็หวังว่าตรงนี้เนาะครับผมเนาะพี่น้องจะเข้าใจ และก็ที่บ่าวอีสานเอาคลิปนี้มาเว้า เอาเรื่องนี้มาเว้าเนาะย้ำอีกครั้งเราไม่ได้มีเจตนาจะประจานไผเพียงแต่ออกมาเตือนในฐานะ FC ผู้หนึ่งเนาะครับผมเนาะอยากให้เป็น FC อีหล่าน้อยเราไปโดนโดนแบบนี้ อยากให้อยู่สนับสนุนน้องโดนโดนไปแบบนี้ อันใดมันผิดพลาด ตรงใดมันผิดพลาดก็ปรับปรุงแก้ไขตรงนั้น เชื่อว่า FC ทุกคนก็เข้าใจและพร้อมให้อภัยอยู่แล้วเนาะครับผมเนาะ พี่น้องล่ะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใดสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องบ่าวอีสานได้เนาะครับผมเนาะคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันพี่น้องบ่าวอีสานก็จะย้ำเตือนอยู่เสมอเนาะพี่น้องการคอมเมนต์ถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งเราควรให้เกียรติซึ่งกันและกัน เราต้องการให้คนอื่นให้เกียรติเราเราก็ต้องรู้จักให้เกียรติคนอื่นเขาก่อน ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทางช่องบ่าวอีสานนำเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจคลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม